หนึ่งสองสามสี่
เก้าโมงนะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นมาเป็นเสียเวลาหน่อยนะครับ พี่น้องมาแล้วก็มา เซ็นชื่อมานั่งทางหน้าให้มันเต็มก่อน มันมันชีด้นนะครับอยู่ด้นมันชีด้นกับข่าวนะครับอ่า
กำหนดการคร่าวๆนะครับก็คือ เริ่มจาก ตอนรับก้าวเปิดนะครับแล้วลำดับต่อไปก็จะให้ท่านนายกนะครับได้กล่าวพบปะพี่น้องนะครับ เกี่ยวกับนโยบายที่ท่านได้ ดำเนินการมานะครับ
นะครับก็ถือโอกาสสวัสดีครับ นะครับก็เรียนท่านนายก ที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลได้ดำเนินการนะครับ ผมเองก็ ยินดีต้อนรับคณะผู้บริหารและก็เจ้าหน้าที่
ครับก็ในลำดับต่อไปนะครับกับสิ่งขอขออนุญาตแนะนำนะครับทีมงานมื้อนี้ครับสำหรับ ก็
ก็เรียนท่านผู้ใหญ่ ท่าน คณะกรรมการหมู่บ้านพี่น้องหมู่สิบนะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ที่มาร่วม นะครับพบปะพี่น้องนะครับในโครงการ นะครับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ ของชุมชนแล้วก็เป็นอบตพบประชาชนด้วย ก็ถือว่าวันนี้เรามาผบอดกันทั้งทั้งองค์กร จาก ภาษีของพี่น้อง เกี่ยวกับกลุ่มอาชีพส่งเสริมกลุ่มอาชีพ ส่งเสริม หาสถานที่จำหน่ายหาทุกหลอด นะครับเป็นเงินหมื่น ผมก็ได้ไปคิดตัวนี้แล้วเอาไก่ตัวก่อนเห็นใจกระสังเอาไก่ตัวมาเห็น ก็เลยขอน้ำเรียนว่าเอาเรื่องมะพร้าวนะครับเดี๋ยวสิมีเจ้าหน้าที่ไป ส่วนสถานที่สีเหตุบ่อึดนะครับ วัดป่าบ้านสุรงน้อยหลังโรงเรียนน้องน้องละออกอะไร ศาลาหลังนั้นว่าผมสิใหญ่หลวงพ่อออกไปอยู่วัดใหม่เพิ่น พระพุทธรูปออก นะครับผมมีคนเบิ่งแม่งแม่งพวกเศษขยะพวกหยังพวกพูดบ้านอื่นมาได้คุย เผาทางแห้งงูเขามี เขาสามารถตัดเลื่อยผมซื้อมาแล้วสองโต้สามหมื่นกับจา
พี่น้องหมู่เฮานะครับที่มีความสามัคคีชุมชนก็คือจากความร่วมมือของเฮาที่ให้ให้ความร่วมมือในระดับจังหวัดก็คือหมู่บ้านเฮา ตำบลหนองสนิท ได้เฮ็ดผลงานก็คือโครงการแผนภูมิสังคมนะครับที่เฮารายงานจังหวัดเราของหมู่บ้านเฮาก็เลยไปโชว์อยู่ที่กระทรวงเลยครับว่าบ้านสำโรงหมู่ที่สิบตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระเป็นหมู่บ้านที่สองของจังหวัดสุรินทร์ที่ทำโครงการแผนภูมิในระดับจังหวัดปรบมือให้ด้วยครับ จากผลพลอยได้ของตรงนี้นะครับเฮ็ดให้ กระทรวงมหาดไทยก็คือที่ดูแลของเฮานะครับมองเห็นความสำคัญนะครับโครงการนี้มันก็เลยอยู่ในระดับจังหวัด สืบเนื่องมากก็คือโครงการปรับปรุงท่อระบายน้ำ
หน่วยงานจะได้มี ส่วนร่วมได้ออกมา พบปะพ่อแม่พี่น้องนะคะนะคะสำหรับในเรื่องของกองคลังนะคะก็อยากจะนำเรียนท่านว่า เฮาเฮ็ดอีหยังแน่ในส่วนสายงานของเฮานะคะนะคะก็จะมันก็จะแบ่งแยกออกไปนะคะว่าหนึ่งในเรื่องของการเก็บรายได้ สองการจัดซื้อจัดจ้าง สามการเบิกจ่ายเงินนะคะสำหรับมื้อนี้เขาจะมาเน้นในเรื่องของ อ่า การจัดเก็บ การหาเงินเป็นไปตามนโยบาย ของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสนิทนำโดยนายสมจิตนามสว่างประกอบกับนโยบายของรัฐบาลนะคะที่เน้นในเรื่องของการ มีรายได้ เพื่อที่จะให้อกหรือองค์กรของเรามีการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะตรงนี้แล้วก็ประกอบกับในภาวะเศรษฐกิจซุมื้อนะคะที่เห็นได้ว่า ทุกอย่างมันมีกลไกมีกฎมีระเบียบนะคะเพื่อเป็นมาตรฐาน ในการนำมาใส่ในการปฏิบัติงานนะคะ นะคะเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องเกิดความพึงพอใจนะคะว่า หน่วยงานของเรานี่ ได้ลงมือลงไปในเรื่องของการเก็บภาษีน่ะ เก็บถูกต้องบ่ มีระเบียบมารองรับบ่พ่อแม่พี่น้องสามารถตรวจสอบได้บ่นะคะตัวนี้นะคะมีความคุ้มค่าบ่นะคะของแต่ละภาษีนะคะว่าที่เก็บเก็บนี่มีระเบียบรองรับบ่โอ้ยฉันอยากรู้ว่าโอ้พื้นอ่า ลงสีไปต่อใบอนุญาตนะคะไปต่อใบอนุญาตไปต่อลงสีไปขางหัวขา เป็ดขางรวมแรงรวมใจท่านให้ความเชื่อมั่นในตัวขององค์กรเฮานะคะว่า ในการ
เลยค่ะ วัด ป่า บ้านขวาวสำนักสงฆ์ค่ะหมู่ห้าค่ะเชิญชวนพ่อพี่น้องที่ ชอบทำบุญค่ะ เชิญชวน ไว้ทำบุญกินข้าวเพลรวมกันค่ะ แล้วก็ หมู่ต่อไปก็เป็นวันที่ สามสิบ กันยาวันเสาร์ค่ะ เป็นวัดป่าสัทธธรรมหมู่หนึ่ง แล้วก็วันที่ เจ็ดตุลาเป็นวัด อ่าวัดสว่างโนนงิวค่ะ แล้วก็วันเสาร์ต่อไปเป็นเป็นวัดอ่าสวนลาดประดิษฐ์นี่แหละค่ะหมู่สามหมู่สิบ อ่าสำหรับหมู่ สามหมู่สิบนี่วัดวัดสวนลาดประดิษฐ์มันสิมีพิธีเพิ่มขึ้นมาก็คือการประกวดทำนองสารพันยะ เป็นประกวดหมู่ค่ะจะมีเงินรางวัลให้ค่ะ วันที่ยี่สิบเอ็ดวันเสาร์ค่ะของวัดสุวรรณสุวรรณราชประดิษฐ์ต่อไปค่ะคือวัดสุดท้ายก็คือวัด วัดหนองกาบค่ะเอ่อมันจะเป็นตรงกับวันวันอาทิตย์ค่ะ วันที่ยี่สิบเก้าวันออกพรรษาคือว่าเมื่อนั้นปกติเขาจะจัดวันเสาร์นะคะแต่ว่าเมื่อนั้นมันเป็นวันของ หมู่หมู่สองเพิ่นสิทำพิธีกวนเขาทิพย์นั่นนะคะเราก็เลยจัดให้มันตรงกับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าค่ะแล้วก็จะมี กิจกรรมเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือการประกวดโคมลอยโคมไฟลอดห่วงใช่ไหมคะเออโคมไฟลอดห่วงค่ะเออในวันที่ ยี่สิบเก้าตุลาค่ะออกพรรษาพอดีค่ะ ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือส่วนการศึกษามีเรื่องประชาสัมพันธ์อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าวันเอ่อช่วงเดือนตุลาคมอะค่ะมันจะมีการปิดเทอมของเด็กน้อยก็เลยเฮาสิจัดของอบตหนองสนิทเฮาสิจัดกีฬาตำบลขึ้นค่ะเอ่อจะเป็นปลายเดือนตุลาคมอะค่ะ เพราะว่า แต่ว่าก็บ่แน่ใจว่าช่วงตุลาคมนี่มันยังมีฝนอยู่บ่ ก็น่าสิมีฝนอยู่แต่ก็ต้องจัดตาม เอ่อตามกำหนดการค่ะเฮาเฮาสิจัดประชุมวันที่ยี่สิบห้ากันยากันยาค่ะว่าเฮาสิเอ่อ แบ่งสายจังใดค่ะ เฮาก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องรับทราบก่อนเบื้องต้นเดี๋ยวตารางการแข่งขันก็สิออกมาอีกทีนึงก็ให้ทุกแต่ละหมู่บ้านซ้อมแล้วก็ร่วมทีมกันซ้อมไว้ค่ะก็ส่วนการศึกษาก็มีเรื่องประชาสัมพันธ์สำนี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับในส่วนการส่วน ศึกษานะครับ และในลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นอีกส่วนงานหนึ่งนะครับ ของอบตหนองสนิทเรานะครับ ก็จะเป็นงานป้องกันนะครับ ก็ขอเรียนเชิญจาก สิบเอกธินกรสุนทรครับผมเรียนเชิญครับ
เรียนท่านผู้นำหมู่บ้านนะครับหัวหน้าส่วนงานแล้วก็ พี่น้องหมู่สิบนะครับ สำหรับผมจ่าสิบเอกธินกรสุนทรนะครับตำแหน่งเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ก็ ก็ เพิ่งย้ายมาครับ แล้วก็เคยมีโอกาสได้มา ร่วมงานมาดูแลมาลงพื้นที่อยู่นะครับ
เปิดหน้ากากแน่ค่ะ เพิ่งย้ายมาบ่ทันเคยเห็น แม่นจักสิปิดไว้หยังก็บักอย่างหล่อเนาะ
ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ หลักๆแล้วก็จะมา พบปะและมาขอข้อมูลนะครับ ก็คือ
โสดบ่น้อจ้องไว้ผู้สาว
ในหมู่บ้านเรานะครับ มี ร้านค้าที่ขายประทัดขายดอกไม้ไฟหรือเปล่านะครับ อันนี้ ถ้ามีนะครับก็เดี๋ยวจะให้ สกิดเจ้าหน้าที่แจ้งเจ้าหน้าที่ไปหน่อยก็ได้นะครับ ว่า ไม่อยากให้ขายให้กับเด็กๆนะครับวัยรุ่นวัยรุ่นก็จะไปเล่นผิดที่ผิดทางเกิดอุบัติเหตุนะครับเผื่อมีไฟไหม้นะครับ ครับ คือถ้าเป็นไปได้
พี่น้องบ้านสำโรงหมู่สิบทุกท่านครับ ในนำตัวเนาะผมสปตสุทัศน์สารไลครับสตหมู่สอง พี่น้องผมถูกจักดีเนาะ ผมเคยเป็นคู่บ้านสำโรงปีสองพันห้าร้อยสามสิบ ใหญ่มาก ลูกศิษย์เพิ่นนี่ครับนี่คุณสมเกียรตินี่รุ่นนี้เก่งแง่ครับเก่งแง่ พวกที่จำได้อยู่เนาะครับคุณสุทัศน์แต่มาอยู่บ้านสำโรงน้อยวาสนาผมมาน้อยอยู่ได้แค่สามเดือนเอง เป็นคู่อยู่นี่สามเดือน เออผมว่าโอ้ อยากมาอยู่นี่โดนนี่แล้วอยากมาอยู่นี่บ่อยากฝากง่ายครับเขาไปบ้านวันนี้พ่อเฒ่าวะ พ่อเฒ่ากับกับหัวหน้าทั้งน้องไผ่แม่ผมสิเอิญยาเนาะผมจะพาลูกพาหลานเอิญยา เพิ่นเพิ่นมันแห้งไงเพิ่นมันแห้งเพิ่นเพิ่นเลี้ยงงัวสิบห้าโตวควายแปดโตวเพิ่นผัวกับบ่มีเด้ผัวตายก่อน บัดนี้ก็ไปเกี่ยวหญ้าไปตัดหญ้าได้ตีห้าเพิ่น มันลกมาเป็นโรคประจำตัวแล้วแหละ สร้างเล่งตีลังกาตกไปข้างหน้า บัดนี้หัวหัวจุ่มอยู่กับขี้ดินพุ่น บัดนี้บ่มีคนหูพูดเก้าโมง เก้าโมงลูกไผ่จัง จังไปหน้าไปหน้าจะได้ไง แต่มัน เออแมนแมนครับ ไปบอกบุญไปบอกบุญพี่น้องมางานไม่ได้กลัวไปหรอกงานมันมีเราเออเครียดแล้วเครียดแล้วเออพี่น้องบ้านอื่น เออบ้าน ครับนี่ขอเสียให้กันครับนี่ขอเสียมันครับครับคือจากงานเลี้ยงแหละผมเสนอเขาเนี่ยผมไม่ได้กินเราเจ้าเก็บเขาถึงโต๊ะละสองพันสี่เจ้าก็มีเราเจ้าเทจังไหน แล้วบ้านอื่นเขาก็มีเรา สองพันสี่เจ้าก็ลดราคาที่บ่ได้ลดบ่ได้เขาไม่ลดเลย คอยสิเอากำไรจากโต๊ะสองพันสี่นี่แหละนั่นแหละมีข้อเสียด้วยนะเนี่ยบ่ได้กินเรา เราก็ติดกันอีก มีข้อเสียอีก กินเขาอิ่มบ่ล่ะ ไอ้เขาจานเดียวอิ่มอิ่มบ่
นะครับเกี่ยวกับเรื่องเรื่องของงานศพ งานศพงานนวมงคล เรื่องปลอดเราของของอบายมุขต่างๆนะครับสิ่งที่ว่าเฮ็ดมาเนี่ยดีทุกอย่างครับดีทุกอย่างเพราะว่า ได้ได้ประหยัดได้อันนั้นตามที่ผมเคยอยู่นำงานนำศพเนาะคือสัปเหร่อนี่แหละนะครับผมจะได้คุกคีอยู่กับเกษตรมาตลอด สิ่งที่ผมอยากขอเสนอเนี่ย นะครับเมื่ออาจจะคิดว่าเว้า ผ่านไปยัง ท่านที่ว่าผู้เขียนโครงการเนาะขึ้นมานะครับเกี่ยวกับเรื่องพระพุทธเจ้า นะครับเกี่ยวกับเรื่องพระพุทธเจ้าคือด้วยในในหลักของพระวินัยนะครับ ในงาน
เดี๋ยวจะนำนำพิจารณาในในในโครงการเพิ่นนะครับ เพราะว่าอาวะมงคลนี่เพิ่นเพิ่นคู่เนาะขี้กับพระพุทธรูปเนาะเพิ่นนิมนต์คู่ถ้างานมงคลเพิ่นสิ
เป็นโครงการใหม่ แล้วโครงการนี้เราจะส่งประกวดธรรมาภิบาลในปีหน้า ปีนี้เราได้รับรางวัลธรรมาภิบาลนะครับ ค่อนข้างจะอาจจะเป็นการสรุป เราส่งการนะครับการสอนว่ายน้ำเด็กนะครับศูนย์เด็กเล็กเราได้รางวัล สองแสนแปดพัน เศษเศษบาทนะครับ อันนี้ปรบมือให้เขาแน่ เพิ่งแจ้งมาเมื่อวานนะครับแจ้ง รางวัลธรรมาภิบาลนะครับบริหารบ้านเมืองที่ดีเราได้ทุกปีปีที่แล้วสี่แสนกว่า ปีก่อนนู้นเก้าแสน นะครับได้ทุกปี นะครับแต่เนื่องจากเราเป็นตำบลที่ จะต้องหาอะไรที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆแล้วต้องดี ดีพูดง่ายตั้งแต่เริ่มแรก ผล